อ่าก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่ทุกท่านเลยนะครับที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องเรานะครับก็ใครอยากมีโลโก้ช่องติดหลังชื่อแบบนี้เท่ๆนะครับก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกันได้นะครับใครสนใจสมัครใต้คลิปเลยครับขอกราบขอบคุณทุกคนมากนะครับอ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้ก็มีอีเวนต์จี้อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเป็นจี้ที่เกมเขา spoil ไว้นะก็เข้ามาแล้วนะครับที่จริงอ่ะอีเวนต์จี้เนี่ยผมนึกว่ามันจะมาวันอังคารเว้ยเพราะว่าเวลาผมคำนวณเวลาอีเวนต์จะเข้าวันไหนอ่ะผมดูจากร้านค้า flash sale นะครับพอดีเมื่อวานผมอัดคลิปใช่ป่ะผมก็เข้ามาดูร้านค้า flash sale นะครับว่าแบบมันหมดวันไหนนะพอผมคำนวณออกมาแล้วเนี่ยมันหมดวันอังคารนะครับผมก็เลยตอบคนที่มาถามผมว่าอีเวนต์มาวันไหนเนี่ยว่าน่าจะวันอังคารนะครับสรุปมันมาวันจันทร์เฉยเลยโธ่เอ้ยแล้วร้านค้า flash sale ยังไม่หมดเวลามันหายไปไหนแล้วเนี่ยนะครับเมื่อวานยังเห็นขายแพ็กการ์ดอยู่เลยนะเออโอ้โหไม่คาดคิดจริงๆนะเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะสำหรับคนที่ถามผมแล้วผมบอกว่าวันอังคารเนี่ยก็ขออภัยด้วยครับมันมาวันจันทร์เฉยเลยนะเออมาแต่อย่างน้อยก็ดีนะครับมาเร็วก็ทำเร็วนะมาดูซิว่ามีอะไรดีๆเข้ามาบ้างนะครับก็มีจี้ใหม่นะหลักๆจี้ใหม่เนี่ยสามจี้แล้วก็จี้เลหลังอีกมากมายเลยนะครับเดี๋ยวมาดูจี้ใหม่ก่อนว่าเป็นไงน่าสนใจไหมนะครับดูจากรูปร่างมันก็สวยดีนะจี้นะผมชอบพื้นหลังมันมากเลยนะครับฟ้าฟ้ามีซากุระนะครับเดี๋ยวมาดูจี้แรกกันเลยก็เป็นจี้ dark กระต่ายภูเขาส่งแม่เหล็กอะไรวะเนี่ยชื่อจี้นะครับอ่านยากโคตรเลย skill ก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับโอ้โหอันนี้เวอร์ชัน dark แล้วนะก็ยังให้มา หกสิบ เหมือนเดิมนะผมก็ไม่เข้าใจอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ พี่เก็บไว้ทำไมนะครับน่าจะให้หกสิบห้ามาสวยๆเลยนะอันนี้หกสิบมันก็ถือว่าดีแหละครับเออแต่ผมชอบหกสิบห้ามากกว่าไงแล้วก็มีเมื่อตก landmark ของฉันหรือก่อสร้างโดยตรงนะครับโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในแถวโอเคนะครับแล้วก็มีเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันนะโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำลายลูกเต๋าสอง turn นะครับก็เป็น skill ที่ดีนะครับเป็นจี้สาม skill ที่ดีผมว่านะมีทั้งโจมตีมีทั้งป้องกันนะครับเรื่องเปอร์เซ็นต์อ่ะดีหมดนะครับทั้งทำลายเต๋าแล้วก็ดูดนะครับเก้าสิบแต่ว่าผมติดเนี่ยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหพี่แถมมาไม่ได้หรอกครับเออโดยรวมก็ถือว่าเป็นจี้ที่ใช้ได้นะครับดีอยู่นะแต่ป้องกันเอฟเฟกต์อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับขาดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะต่อมาก็เป็น dark นะครับโดน drop ดอกซากุระนะครับก็มีเมืองผุดนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ไม่แสดงผลเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีใน turn ของฉันเมื่อตก landmark ของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark ทันทีและเคลื่อนย้ายนะครับอันนี้ก็เป็น skill drop นะครับโอเคพวกใช้ drop เป็นโดรน drop นะครับแล้วก็มีเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคูณเมืองสี่เท่านะโอ้ก็เป็นคล้ายๆโดรนรปภป่ะมันเคยมีจี้ประเภทนี้มาแล้วนะครับก็คล้ายๆกันนะแต่เปลี่ยนจากเอ่อการวิกเป็นเมืองแพงนะครับโดยรวมก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับเป็นจี้สาม skill ที่น่าสนใจนะต้องไปหาตัวเล่นด้วยนะครับต่อมาจะเป็น dark บอร์ดทาสีกักขังนะครับก็มีใน turn ของฉันนะตกพื้นที่ของฉันโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดในแถวนะอุ้ยเป็นจี้ขังคุก สี่ห้านะครับอุ้ยอันนี้น่าน่าสนใจนะครับแล้วก็มีเมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าบันทาง โอเคทาสีนะครับ สอง turn แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมแล้วก็มีเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางจากนั้นย้ายไปพื้นที่ว่างใกล้สุดในแถวจำกัดสองครั้งนะครับอุ้ยก็เป็น skill ขังคุกแล้วก็มีการตายนะครับ แล้วก็มีทาสีมาให้เหรอ อันนี้ทาสีผมไม่ค่อยได้ใช้อะเดี๋ยวก็เลยอาจจะไม่รู้สึกว่าจำเป็นนะครับแต่มันก็ดีนะในบางจังหวะนะครับ อย่างเช่นแบบเราไปเจอบ้านที่เขาเอาขังฟองสบู่มาอย่างเงี้ย เราใช้ทาสีเขาก็ก็รอดจากฟองสบู่ได้นะครับเออมันมีบางจังหวะที่ได้ใช้นะ ก็เป็นจี้สาม skill ที่ใช้ได้ทั้งนั้นนะครับอืม skill ก็ดูดีอยู่นะครับแต่อันนี้เนี่ยผมผมอ่านจาก skill จี้แล้วเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะไปเล่นกับตัวอะไรนะครับยังจินตนาการไม่ออกนะขอเวลาสักหน่อยแล้วกันนะครับ แต่โดยรวมก็เป็นจี้ที่น่าใช้ได้นะแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาปิดตัวนี้แล้วกันนะ ผมอยากเล่นเต่าแตกไงคือผมเป็นอะไรกับเต่าแตกไม่รู้นะครับเออคุณรู้สึก ชื่นชอบนะ ไปเดี๋ยวเรามาทำกันเลยเดี๋ยวเรามาทำจี้นี้นะครับไอ้จี้กระต่ายภูเขาส่งแม่เหล็กอะไรของมันน่ะนะครับชื่อจี้โคตรแบบ มันมีชื่อที่ดีกว่านี้ไหม <laughs> ทำไมรู้สึกว่าชื่อจี้มันมันไม่สละสลวยเลยนะครับ มาส่วนจี้เล่หลังนะครับก็มี dark version ใหม่มาสองตัวนะครับเป็นบ้านไอ้นี่บ้านหิมะนะครับแล้วก็เป็น ไอจี้ดูดไอจี้ดูดแต่เนี่ยคือเราเคยรีวิวไปแล้วใช่ป่ะไอเวอร์ชันธรรมดานะครับที่มันไม่ตรงปกอ่ะใครจำได้ปะใครจำไม่ได้ลองไปย้อนดูนะครับคือไอ้ skill ยกเว้นค่าผ่านทางเนี่ยนะครับเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นสุ่มย้ายไปยังพื้นที่ว่างสองครั้งนะครับแต่เล่นจริงๆอ่ะ มันไม่ได้สุ่ม มันไม่ได้สุ่มย้ายไปที่ว่างนะครับจากที่ผมเล่นดูอ่ะมันออกแค่ turn ตัวเองนะครับและเราเนี่ยเลือกย้ายไปได้เลยนะแต่ผมไม่รู้นะว่าเวอร์ชันเนี่ยมันแก้หรือยังนะครับใครที่จะทำก็ลองคิดดูดีๆแล้วกันนะผมเองก็ไม่กล้าปิดมามาลองเหมือนกันนะครับใครอยากให้ผมลองก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันเดี๋ยวผมเผื่อเผื่อแบบ เผื่อผมไปทำให้อะไรเงี้ย นะครับ เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมรีวิวไอ้ตัวเนี่ยนะครับแล้ว skill มันไม่ตรงปกเว้ยแต่ไม่รู้มันแก้หรือยังนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูนะมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างก็ หลักๆนะผมแนะนำใครที่ยังไม่มีเกาะลอยฟ้าโลซูเปอร์ตัวเนี้ยน่าหาจัดก่อนเลยนะครับหรือไม่ก็เนี่ย Hellhound Immortal นะครับเล่น combo กับหลายจี้ได้นะสำหรับคนที่ไม่มีโล่กับเนรเทศนะครับอันเนี้ยจับโล่กับเนรเทศยัดใส่ที่เดียวกันเลยนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะอีกตัวหนึ่งโดรปภตัวนี้มันเป็นจี้เฉพาะกลุ่มนะครับไม่ค่อยได้ เห็นใครใช้เยอะนะก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับ แต่มันก็มีแนวทางในการ จัดเซตอยู่นะ โอเคจี้ประมาณนี้ไปสุ่มสักทีเถอะโอ้โหมันลีลาอะไรนะครับไปเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยนะครับหมื่นห้า แปดร้อย ปิดเท่าไหร่มาดูกันนะ เดี๋ยวผมว่าจะเอาเต่าแตกมาลองใช้ดูนะครับ โดยรวมมาดูดเต๋าแตกผมค่อนข้าง ชอบนะแต่ว่า ติดแค่ป้องกันเอฟเฟกต์จริงๆนะครับ ถ้าใครไม่ติดเรื่องแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถปิดมาเล่นได้นะเอาไปเล่นกับตัวอะไรได้บ้างส่วนผมจะไปเล่นกับไนกี้นะครับไนกี้เล่นเต๋าแตกนะเผื่อไปเจอพวกเดทอะไรพวกเนี้ยนะครับคือผมอ่ะกลัวเดทเว้ยเวลาเล่นไนกี้นะครับเอาเอาเต๋าแตกไปให้มันเล่นสักหน่อยนะครับเดทจะได้แบบผวาหน่อยนะเอากุหลาบไปเดทมันไม่ตายนะต้องเอาเต๋าแตกไปนะป้าวันนี้เราสุ่มแบบห้าสิบไปก่อนเลยแล้วกันนะ มันสุ่มละตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยแป๊บหนึ่ง โอเควัตถุดิบออกแล้วเดี๋ยวสุ่มลองดูสักแปดร้อยดีกว่านะครับ สุ่มสักแปดร้อยโอเคเฮ้ยโดนออกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ หมื่นห้าปิด dark ได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันอุ้ย A บวกออกสองใบแล้วเหมือนจะไม่ต้องสุ่มแบบร้อยแล้วนะเนี่ยสุ่มแบบห้าสิบเนี่ยแหละนะครับยาวๆไป มา กดแบบรวดเร็วเลยนะครับ หาแค่ A บวกนะเรานับแค่ A บวกนะครับเพราะว่ามันออกยากที่สุด โอเค เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อุ้ยร้านค้ามีของน่าสนใจมาขายด้วยนะเดี๋ยวเราค่อยพูดกันท้ายคลิปแล้วกันเนอะนะแต่เราสุ่มให้เสร็จก่อนนะครับ มันเท่าไหร่แล้วเนี่ยเก้า เราได้ เราสุ่มหมดไปพันหนึ่งแล้วเราได้ A บวกมาสองใบนะครับก็ถือว่าดีเนอะ ไปสุ่มแบบสิบทิ้งไปเลยครับผมขี้เกียจกดหลายรอบนะ โอเค A บวกเริ่มเงียบแล้วอ่ามาแล้วนะครับพอพูดถึงมาเลยนะ ใช้สิบสองชิ้นนะครับโอเคได้สี่ชิ้นแล้ว แจ่มว่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาสี่ชิ้นสี่ชิ้น จี้พวกใหม่ๆอ่ะตอนนี้ผมยังไม่มีไอเดียเอาไปเล่นกับตัวอะไรนะมันอาจจะ ดูไม่ค่อยจำเป็นนะ ก็ลองตัดสินใจดูดีนะเวลาอีเวนต์นะมันอยู่ถึงวันที่สี่นะค่อนข้างนานนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับค่อยๆคิดนะในการทำจี้นะครับ ในการทำจี้ผมแนะนำคุณต้องตัดสินใจก่อนที่จะทำเว้นนะครับว่าคุณจะเอาอะไรนะไม่ใช่แบบไปสุ่มเสร็จปุ๊บค่อยมาเลือกนะอันนี้คุณอาจจะแบบ อาจจะเสียเพชรฟรีได้นะเพราะบางทีอะเซตที่คุณมีอะมันอาจจะไม่เหมาะกับอีเวนต์จี้ในรอบนี้นะครับที่จริงคุณไม่ต้องทำก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยแนะนำให้แบบเลือกจี้ก่อนแล้วค่อยไปสุ่มนะครับว่าต้องการอะไรนะบางทีคุณอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรในอีเวนต์นี้ก็ได้นะครับก็ไม่ต้องสุ่มประหยัดเพชรดีนะครับเก็บเพชรไว้เล่นอีเวนต์หน้านะเพราะว่าอีเวนต์เกมเศรษฐีมันมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องใจร้อนนะ อย่าง ไอ ดี หลักผมเนี่ยก็ดองอย่างเดียวเลยครับถ้าจี้ไหนไม่น่าสนใจก็ดองอย่างเดียวเลยนะ เอา ไอ ดี รองเนี่ยมาเปิดเล่นนะครับลองเล่นจี้ใหม่ๆนะ ไอ ดี ที่ผมปั้นจริงๆเนี่ยก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ทำที่เราต้องการจริงๆนะ โอเค เว้ย A บวกไม่มาแล้วเหรอ ไม่เห็นนานแล้วเนี่ย อืม A บวกไม่มาแล้ว ผมไม่ได้ใช้วิชามารเลยนะ ไม่ได้ใช้เทคนิคเปลี่ยนภาษานะครับ ภาษาไทยนี่แหละ โอ้โห ในอีเวนต์นี้มีจี้ที่สำคัญควรเก็บก็น่าจะมีแบบ สองสามจี้มั้งก็น่าจะเป็นพวกที่ผมแนะนำไปพวกเฮลฮาวอะไรพวกนี้หรือไม่ก็เกาะลอยฟ้าโล่นะครับเกาะลอยฟ้าโล่เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ มันเล่นได้หลายตัวมากนะ combo กับหมวกเนรเทศได้อย่างดีเลยนะครับ ตัวในยุคนี้ก็ไม่มีโล่แถมมาอะไรเงี้ยเกาะลอยฟ้าโล่ค่อนข้างสำคัญนะครับแนะนำใครยังไม่มีเนี่ย จัดก่อนเลยนะ หรือไม่ถ้าคุณมีเกาะลอยฟ้าอย่างอื่นแล้วเนี่ยก็ปิดเฮลฮาวไปก็ได้นะมีทั้งเนรเทศมีทั้งโล่นะครับแล้วก็มีคูณเมืองให้ด้วยนะ โคเหมาะเลยนะโคเล่นเพิกเฉยได้เลยนะปิดเฮลฮาวอิมมอร์ทัลไปเนี่ย ไอโคร่างเก่าอะนะครับ เอาไป combo กับ ล็อกเมืองคูณน่ะเพิกเฉยแปดสิบนะเรียบร้อยเลยนะต่อให้มีการตายก็ไม่รอดนะครับ เล่นสายขังอัญเชิญนะครับโหดนะ โอเคเราหมดไปประมาณ ห้าพัน แล้วนะครับ หลังๆ A บวกไม่ไม่ออกมาเลยเหมือนจะได้สี่ชิ้นเท่าเดิมปะสี่ชิ้นเท่าเดิมเลยไม่ออกเลย ตอนนี้ได้ละ สอง เอส นะครับขาดอีกสี่ เพราะเรา ทำเวอร์ชันธรรมดานะครับ อ่ะลองดู ช่วงแรกมันออกมาล่อเราหรือเปล่าวะ อีเวนต์นี้ใครทำอะไรไปก็ลองมาพูดคุยกันได้ครับปิดกันไปเท่าไหร่นะเอาไปเล่นกับอะไรกัน มันดูเป็นจี้เสริมมากกว่านะครับมันไม่ใช่จี้แบบที่ต้องทำอะไรขนาดนั้นนะในรอบเนี่ยผมมองว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าบางตัวไม่จำเป็นต้องใช้จี้พวกนี้ก็ได้นะครับมันเป็นจี้แบบ เพิ่ม step ในการเล่นเฉยๆนะ มันไม่ใช่สำคัญสำคัญอย่างพวกหมวกพวก เนรเทศอะไรพวกนี้พวก skill ขัง combo โหดๆนะครับ จี้ขังในรอบนี้มันก็ดีแหละแต่ว่ามันมีการทาสีมาซึ่งมันไม่ใช่ skill ที่แบบ ยังไงในยุคนี้เขาไม่ค่อยใช้กันนะครับมันมีบางตัวใช้แหละแต่ผมก็ เล่นมาก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ส่วนมากโดนตายก่อนนะครับติดกุหลาบตายนะ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ โอเคมา ครึ่งทางแล้วนะครับ ตอนนี้เพชรเราเหลือ เก้าพัน กับอีก สาม เอส ที่เราต้องหานะครับเดี๋ยวเรามาดูซิปิดได้หรือเปล่าเนี่ย อย่างที่ว่าครับทำจี้ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะเนี่ยอย่างผมก็ หมื่นห้าพัน มาสุ่มนะครับ มันอยู่ในระยะที่ค่อนข้างมีโอกาสปิดสูงนะครับ ถ้าไม่เกลือจริงๆอะนะ ต่ำกว่า หมื่นห้าพัน เนี่ยผมไม่ค่อยกล้ากดเท่าไหร่นะครับเผื่อมันไม่ปิด ดวงดีปิดน้อยก็ดีไปนะครับแต่ถ้าดวงซวยปิดมากกว่าเนี่ยโอ้โห บางคนเสียเพชรฟรีเลยครับคือแบบน่าเศร้ามาก เฮ้ย เอ บวกไม่มาเลยเว้ย แปดพัน แล้ว สุ่มแบบห้าสิบอย่างเดียวเลย อืมอืม อีกห้าจัดมา โอ้โหมืดทมินไม่มีแสงอะไรเลยนะครับ เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้คอมกระตุกนึกว่ามานะครับ หรือว่าคอมผมกากเองวะ อ่ะ แปดพัน โอเคขาดอีกสี่จัดไปสู้ตายนะครับ กับอีก เจ็ดพัน เพชรเนี่ยน่าจะมีโอกาสปิดอยู่นะ อย่างน้อยเหลือสัก ห้าพัน เพชรให้ผมได้ไหมครับปิดหมื่นเพชรพอนะจี้ ผมว่าน่าจะประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม ป่ะจากที่คาดคะเนนะครับ เพชรผมน่าจะเหลือประมาณ สามพัน เนี่ยแหละ หรือไม่ก็ สองพัน เพราะว่าเรามี หมื่นห้าพันแปดร้อย ใช่ไหมที่แรกอืมมันก็น่าจะปิดประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม ยังไม่มีอะไรออกเลยอะ อือหือ แต่ถือว่ายังดีกว่าตอนเราสุ่มหมวกแมงกะพรุนนะ ตอนสุ่มหมวกแมงกะพรุนอะ หมื่นเจ็ด ใช่ป่ะ หมื่นเจ็ด ได้มากี่เอสอะ ผมลืมแล้วแต่ตอนนั้นเหมือน หมดหมดทั้งหมดอะคือแบบ สองหมื่น กว่านะครับใช่ป่ะวะ สองหมื่นสาม ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่ผมไปหามาเพิ่มอะโอเค เฮ้ยมารัวๆว่ะเท่าไหร่แล้ววะลืม ขาดอีกหนึ่งป่ะสิบเอ็ดน่ะขาดอีกหนึ่งจริงด้วยนะครับ เฮ้ยไม่ถึงหมื่นนะเนี่ย เอาว่ะ ถ้าเพชรผม ไม่ถึง ห้าพัน นี่โคตรดีเลยนะปิด เก้าพัน กว่าเฮ้ยกล่องนี้มันจะมานะเฮ้ยจริงด้วยว่ะโอ้โหยังแจ่มว่ะ เฮ้ยไม่ถึงหมื่นนะครับดวงอย่างดีอ่ะ สุ่ม dark ต่อเลยปะล่ะนะ หกพัน น่าจะทำ dark ไม่ได้นะเก็บไว้ก่อน คือมันเสี่ยงที่เราจะไม่ปิดนะ หกพัน เก็บไว้นะ เดี๋ยวเราแลกจี้มาลองเล่นดูก่อนนะครับ เวอร์ชันธรรมดาเนี่ย เปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าจะทุก skill นะ เดี๋ยวเราไปดูใหม่ดิ สิ่งนี้คือสิ่งที่เราจะเอามาเล่นนะครับ ก็มี ห้าสิบห้า นะครับ โอเค แล้วก็มี โอ้โห อันนี้ลดเยอะจังอะ แปดสิบ เลยเหรอ โอ้ย ดูด แปดสิบ นะครับ แล้วก็มีเต๋าแตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับจี้เนี่ยทำเวอร์ชัน dark ได้ก็ต้องก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับ มีงบก็ทำ dark ไปเลยนะ อ่ะ โดยรวมก็ ประมาณนี้นะครับ เราก็ปิดมาแล้วนะ เก้าพัน กว่า ได้มาแล้วนะครับ มีใครอยากเห็นตัวอื่นอีกไหม เดี๋ยวเราเอาตัวนี้มาลองเล่น มาลองเล่นก่อน โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูร้านค้าที่มีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ผมเลื่อนดูจี้เฉยๆเมื่อกี้ อ่า นี่นะครับ ผมเห็นแวบๆ ไอ้สามร้อยกว่าบาทเนี่ยได้อะไรนะครับ ก็ได้เป็น แสงนะครับ อีโว ก็คือได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ได้ skill นี้เลยไม่ต้องสุ่มนะครับ ก็คือซื้อ สามร้อย ไป สามร้อย กว่าบาทไปเนี่ย ได้ skill นี้แน่ๆนะครับ เปอร์เซ็นต์เท่านี้นะ มีหัวใจเต้นแรง มีสาบแถวนะครับ หุ่นกระบอก แล้วก็มี พื้นไฟนะครับ พื้นไฟแบบเดทนะ เส้นทางเปลวไฟ มาแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ เอาพวกนี้โอเค ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะ แต่ด้วยราคาของมันน่ะ ผมว่ามัน มัน มันแรงนะ แต่ว่า skill มันดีนะครับ อันนี้เนี่ย โห มันอยู่ที่คนเล่นเลยว่ะ คือมันดีทั้งสามอย่างเลยนะครับ แต่ที่ผมสนใจก็คือตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ย มันเป็น <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบช่วยโจมตีได้เยอะ สมมติผมเอามาใส่กับโครอย่างเงี้ย ทอยคนสองนะครับ โครเปิดพื้นไฟวิ่ง เหยียบไฟก่อนเชิญอีกาลงพื้นไฟอะไรเงี้ย คือ มันน่าจะเกรียนพอสมควรนะ เอาไปเล่นกับหลายตัวได้นะครับ พวกพื้นไฟอ่ะ เอาไปเล่นกับพวกอะไรอ่ะ พวกฮอรัสไหมฮอรัสพื้นไฟนะครับ ลองดู <laughs> มันจะเกรียนเกินนะครับ ฮิลด้าพื้นไฟอย่างเงี้ย จัดเซตดูดสไลด์ไปเหยียบไฟโจมตีนะครับ เอลลินอย่างเงี้ย เอลลินพื้นไฟนะครับ เหยียบพื้นไฟแมงกะพรุน โอ้โห เนี่ยโคพื้นไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ข้อจำกัดก็คือมัน มันใช้ได้แค่สองครั้งนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติคุณได้ทอยคนแรกอย่างเงี้ย มันออกจะ มันอาจจะออก turn แรกจนหมดเลยสองครั้งก็ได้นะครับ เพราะพื้นไฟเนี่ยมัน มันออกตอนเมื่อเราทอยเต่าใช่ไหมล่ะนะครับ สมมุติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกดีจัดเลยเงี้ย ทอยคนแรกหมดแล้วนะครับ มันก็มีข้อจำกัดอยู่นะ มันไม่เหมือนสองอันนี้ที่แบบเก็บไว้ใช้ได้นะ แค่เราไม่ต้องสร้างอะไรมันก็ไม่ใช้แล้วนะ อันนี้ก็ทอยผ่านเขาใช้หัวหัวใจเต้นแรงนะ โดยรวมสามอันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ ถ้าใครมีงบก็น่าจัดอยู่ มันเป็นของเล่นคนรวยอะครับพวกเนี้ยนะ สายฟรีอย่างเราก็ข้ามๆไปเถอะนะครับ แต่มีใครอยากเห็นไหมนะครับ ผมอาจจะซื้อนะ มา อันนี้คิดดูก่อนนะครับ โอเคส่วนที่เหลือนี่อันนี้มันน่าจะเป็นแบบสุ่มนะครับ สุ่มว่าจะได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่เท่าที่ผมเข้าใจนะ แต่เนี่ยได้แบบ fix เลยครับคือซื้อได้สี่สิบแน่ๆนะใครมีตังก็จัดกันได้นะครับส่วนผมน่าจะผ่านนะหรือไม่ก็อาจจะซื้อนะมีใครเห็นปะล่ะ เอาไปเล่นกับตัวอะไรวะซื้อให้ดีหลัก ตัวผมไม่ค่อยมีเล่นในปกติเล่นตัวเอฟเฟกต์พื้นที่อยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครทำเป็นขอให้โชคดีนะครับใครเอาอะไรบ้างเอาอะไรไปจัดเซตอะไรก็ลองพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะส่วนอีเวนต์นี้เนี่ยที่สำคัญสำคัญจริงๆเนี่ยเล่นได้หลายตัวก็แนะนำแค่ไอเนี่ย กอลอยฟ้าหรือไม่ก็ฮิลฮาวนะครับประมาณนี้ที่แบบเล่นได้หลายตัวนะเพราะว่าจี้พวกเนี้ย มันเฉพาะกลุ่มนะครับบางตัวใช้บางตัวไม่ใช้แต่เนี่ยค่อนข้างที่จะหลายตัวนะครับหลายตัวใช้นะ โอเคไอ้จี้พวกนี้ก็เหมือนกันมาใหม่เหมือนกันนะครับมันเป็นแบบบางตัวใช้นะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับอืมแล้วแต่เลยนะถ้าคุณจัดเซตแล้วรู้สึกว่าต้องการก็สามารถจัดได้เลยนะครับอืมโดยรวมก็ประมาณนี้นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายใครทำเว้นขอให้โชคดีนะครับ